สรุปการฝึกในวันนี้นะครับเราจะแบ่งเป็น3บล็อกบล็อกหลักรองเสริมในส่วนของบล็อกหลักครับของท่าที่1 leg press ต้นขาด้านหน้าท่าที่ 2 จะเป็น multi hip extension ถีบเหยียดผลักไปทางด้านหลังแต่วันนี้เราก็จะเน้นไปในส่วนของกลุ่มกล้ามเนื้อก้นมากกว่าต้นขาด้านหลังเพื่อที่จะสลับการทำงานฟังก์ชันที่แตกต่างกันในส่วนของกลุ่มกล้ามเนื้อรองของวันนี้ก็จะเป็นต้นขาด้านในกับต้นขาด้านนอกที่เป็นการกางกับการหุบเพราะฉะนั้นใน4ท่าแรกเราลองสังเกตดูนะครับท่าที่ 1 ต้นขาด้านหน้าท่าที่ 2 กล้ามเนื้อก้นและต้นขาด้านหลังเล็กน้อยขึ้นอยู่กับจังหวะของการถีบเหยียดงอตึงมากน้อยแค่ไหนพอมาเป็นท่ารองจะเป็นต้นขาด้านในกับต้นขาด้านนอกแสดงว่ามิติของก้นต้นขาตรงนี้มันก็ครบใน4ท่านี้สำหรับการใช้อุปกรณ์ machine ในวันนี้พอเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อเสริมในวันนี้ก็จะเป็น Sitting Calf Raise กับ Standing Calf Raise ในส่วนของ Sitting เราก็จะเน้นในส่วนของ soleus มากขึ้นกลุ่มกล้ามเนื้อน่องชั้นลึกลงไปพอเป็น Standing ก็จะเป็นในเรื่องของ Gastrocnemius ของเราที่เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อหลักของหัวใจกล้ามเนื้อน่องควบคู่กันไปความเหมือนต่างก็คือ2บล็อกแรกนะครับผมเราใช้ที่ความหนักสูงจำนวน10ครั้งเพื่อฝึกในเรื่องของความแข็งแรงและมี power ในจังหวะการถีบผลักออกแรงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพอเป็น2ท่าเสริมเราจะใช้ที่น้ำหนักเบาจำนวน20ครั้งเพื่อเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อ endurance ทนทานในจังหวะที่เราถีบผลักหรือมีความเร็วในการเขย่งถีบตัวเองเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้าในบางมุมองศาของทิศทางท่าทางที่แตกต่างกันควบคู่กันไปทั้งหมดเราทำ4เซตพักระหว่างเซต1นาทีพักระหว่างท่านะครับ2นาทีในจังหวะที่รอสมาชิกนักวิ่งสลับท่าทางกันโดยรวมของวันนี้สิ่งที่เราฝึกซ้อมพัฒนากันนะครับเพื่อที่จะสร้างเสริมความแข็งแรงลดป้องกันอาการบาดเจ็บทำเป็นในลักษณะของ lower body นั่นหมายความว่าลักษณะของการจัดวางโปรแกรมนะครับมันก็จะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็น lower upper full body หรือในรูปแบบของการ push pull leg รวมไปถึงในเรื่องของ rotation twist ควบคู่กันไปอยู่ที่ลักษณะความเหมาะสมของสิ่งที่เรามีก็เป็นไปได้พิจารณาในส่วนนั้นอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ลองนำกลับไปปรับใช้ไม่มี machine ก็สามารถใช้อย่างอื่นได้แต่เจตนารมณ์ของเราในการนำเสนอ Train for You เพื่อที่จะเห็นความหลากหลายของสิ่งที่เราสามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องยึดติดกับสิ่งที่เรามีซะเกินไปแต่เราสามารถที่จะมา adapt ปรับเปลี่ยนในสิ่งที่เรามีทำอะไรให้มันหลากหลายมากขึ้นเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องเหมาะสมกับการฝึกซ้อมของเราไม่น่าเบื่อจนเกินไปมีความหลากหลายเฉพาะเจาะจงสามารถ progression พัฒนาความหนักของการฝึกซ้อมได้ตามต้นทุนความสามารถของเราที่แข็งแรงขึ้นในทุกวันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรา Sports Science by Coach Son Running Team แล้วเจอกันในครั้งต่อไปขอบคุณครับ